What the duck
A great athlete on and off.
นี่ไง tier เจ็ดคุณปัดมาแล้ว ก็ไม่แน่นะ อาจจะทำได้ก็ได้ อาจจะ เราจะขึ้นแบบ tier สามเงี้ยหรอ เรามี demon เรามี Murloc เรามี ไม่ได้อะขึ้นไม่ได้ เราจะ ค่อยๆไปแล้วกัน
Let's took to the next round.
เพราะว่าถ้าเรารีบไปเรา ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะกลับมาได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราตามหลังเงี้ย
A good fighter also knows good strategy. Our sponsors. We
ถ้านึกไม่ออกก็ซื้อ Murloc ก่อนตรงนั้น
One of the recruits has been sacked from the team.
โอ้อืม What the duck
A great athlete on next round.
ตานี้เหมือน <laughs> เหมือนโชคจะเข้าข้าง อย่างบอกไม่ถูก เท่ากับว่า turn หน้าเราก็ up tier ได้เลย เราควรจะ up tier ไหม ถ้า up tier ต้องขายสอง
Incredible athleticism on display tonight. This one looks small, but can it pack a punch?
นากาโน่ กาโน่ turn หน้า up tier กด skill แล้วก็ใช้พวกนี้เหมือนเดิม เฮ้ย ตัวนี้ดีนะ ต้นเกมแบบช่วยให้เรา คุณปัดอาจจะไม่ชอบที่ผมเล่น Brand Manager ป่ะ เพราะว่า ตัวที่ได้มันก็เป็นตัวแปลกๆอะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ตัวที่เราซื้อจากในนี้ใช่ไหม
Anything can Happen this battle.
ไม่เคยเล่นไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบมันก็จะเหมือนไม่ค่อยได้อะไรจากเกมนี้ประมาณนี้ป่ะ เพราะว่าคุณปัดก็จะแบบว่าไอ ไอไอตัวพวกนี้มันไม่ใช่ตัวที่แบบมีให้ให้ซื้อในบอร์ดอะไรเงี้ยในร้านเงี้ย ได้อยู่ late game โอเค
Let's watch that ahead.
นายจะดูแค่ late game เลย
We can't.
<laughs> นายมุ่งมาก นายมุ่งมาก คือตอนนี้นึกไม่ออกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเอามาทำให้มีประโยชน์ได้ยังไง แต่ว่า อย่ากันนั้นเลย เดี๋ยวมันก็คงมีตัวดีๆโผล่มาให้แหละนะ แม่แจ้วขอฟีดไว้อีกรอบได้ไหม
These minions can get drafted next round.
ถ้าจะขนาด เนี้ย เท่ากับว่าเธอหน้าโผล่มาเราก็ได้ห้าใบเลย มันช่างอิ่มเอมเปรมปรี ยินดีปีดา ปีด้า เอาสิ มาสิ เธอหน้า up tier ก็ฟีดเอานี้แหละ บอร์ดเนี้ยดีอะ up tier เสร็จทำไง ขายนี่เพื่อกด skill อย่างเงี้ยหรอ
Anything can happen this battle.
คือ นายจะคิดว่านายยิ่งใหญ่แค่ไหนนายก็สู้เราไม่ได้หรอก จริงป่าวะ จริง จริง อันนี้คือเรื่องจริง แต่ทำซินโลมคือถือว่าใหญ่นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่กินเพเชียนตะเกาแล้วมันกินตัวอื่นเนี่ย หนักเลยนะ
They're making it look easy.
นี่เราก็ up tier แล้วก็ยัดนากาเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ป้าบ อืม เสียดาย ขาย กด skill จริงๆไม่ควรนะ เราควรจะเก็บมันไว้แล้วก็ ก็ up tier turn หน้าเนาะ เออ น่าจะ น่าจะเอาไว้ทำอย่างนั้น น่าจะดีกว่า ไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้นะ ทีนี้เราก็ buff ก็ buff แล้วก็ buff แล้วเราก็ buff แล้วก็ freeze ไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหใหญ่อยู่นะโอ้โหหดเลยหดเลยเฮ้ยสองชนะวายสู้ได้ยังสู้ได้อยู่โอเคทีนี้ก็
Let's watch that again. Oh, we can't?
ปั๊บหน้ากาเพิ่มไปอีกใบหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราขายนี่อู้อู้ลาล่า stat โดยรวมใครเยอะสุดไอ้นี่หกไอ้นี่หกไอ้สองตัวนี้เยอะสุดอันนี้แล้วกันเพราะไอ้นี่มันจะช่วยเราได้แค่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวอีกสักสอง turn ก็ไม่ได้แล้วอะแล้วถ้าเรา freeze ไว้สอง turn เราก็อ้าวกลายเป็นว่าไม่มีตัวไหนตายเลยอย่างเศร้าเลยเท่ากับว่าเรา up tier แล้วเรา refresh ถูกไหมหรือว่าเราจะ freeze ไว้อีก turn หนึ่งเอา stat แล้วกันขอเลือก stat ครับอุ้ยโทษครับปาอ่า
This gladiator is using my favorite strategy. Winning!
อย่าบอกว่านายมีนกอยู่บนมือโอ้ Treasure Seeker ดีจัดนั่นไงมีนกอยู่บนมือจริงด้วยเฮ้ยพอพอพอสู้ได้อย่างเงี้ยสู้ได้ easy เลย อืม เข้มแข็งจัดเลยเนี่ย โอเค นรกของจริงมันต่อจากนี้แหละ
Again.
ขอให้โชคจงอยู่กับท่าน ขอให้โชคจงอยู่กับท่าน ปาบ กด skill ทีหนึ่งไหม
The odds are in my favor.
ปาบ อะไรวะครับเนี่ย
Now that's a big play. Packed house tonight. Be sure to put on a good show.
End turn effect อ่ะ อู้ Make golden buddy Make buddy golden ไม่ใช่ Make golden buddy
I'm a senior explorer now. This is the fighter to watch out for, folks.
อะไรก็ได้อะเหลือตัว เหลือตัวเจ้มเจ้มมาให้ถึงตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยมันตีเราทีเดียวไม่ตาย มีสิทธิ์เลยอย่างเงี้ย มีสิทธิ์เลย มีสิทธิ์เลย ปักเข้าให้ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย อ้าว โถ่ เฮ้ยได้ที ได้ที ได้ที ตัวนี้เลย บักเข้าให้เรียบร้อยยิ่งใหญ่เนี่ยได้ปาน โอเค เกมนี้เรา secure top สี่เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ ยังไงล่ะ กด skill อะไรอันนี้อ่ะ อย่างน้อยมันก็ generate เงินเนาะ
Not everyone can make the cut.
ครับ อืม อีกทีหนึ่งนะ อู้ นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการ มันก็คงต้องยืน เอ๊บ ยืนไหม ขาย ไอ้นี่เหมือนจะมีประโยชน์เก็บไว้ก่อนเนาะ ไอ้นี่ขาย ไอ้นี่ลง แล้วถ้าเกิดว่าเราทอนไอ้นี่อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็กลายเป็นว่า ตัวอื่นไม่ได้ตีอย่างนี้ถูกไหม ไอ้นี่ไม่ได้ตีแน่เลย ดูทรงละ นี่อ่ะ สิ่งที่อยากได้ก็คือแค่ไอ้นี่ไม่ตายก่อน ผมขอมากไปใช่ไหม ผมขอพี่มากไปใช่ไหม ผมขอแค่นี้เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 อย่าอย่าขวาสุด อย่า โอ้โหนายไม่เหลือขวาสุดไว้ให้เราเลย เราต้องการเบสกิลด่วน
Easy.
เอ เอส เอฟ กด skill อีกไหมทำไมชอบกด skill จังเลย ฮะกดไปแล้วมันได้อะไรลูก ทำไมถึงชอบกด Why Why you ชอบกด skill บีมเข้าเถอะ อู้ nice nice อืม ใครต้องไปล่ะทีเนี้ย ชิบหายเอ้ย
The odds are in my favor.
โอ้โอ ไม่ทันตั้งใจ Copy all other minion deleto ก็คือ copy ไอ้นี่ copy ไอ้นี่ copy ไอ้นี่ เท่ากับว่าถ้าเราเจอคนมี โอ้ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนมีเบสคิวเราก็ไม่ต้องมีเบสคิวเพราะว่าเรามีไอ้ตัวนี้ถูกไหม เออ น่าสนใจฮะ น่าสนใจ Interesting แต่ประเด็นคือเรายังไม่ได้โจรสลัดเลยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ triple เลยถูกไหม เราเพิ่ง triple ไปตัวเดียวเอง เอ่อ
A solid minion for this team.
เออเออ เออเออ ไม่อยากขาย ได้เท่าไหร่ ได้สามสิบ สามสิบก็ดูไม่เยอะเนาะ มันมี มันมีไอตัวเนี้ย ประเด็นคือมันเป็นไอตัวเนี้ย อืม ไม่เอา วิรีลอย รีลอยกับไอ้นี่คู่กันได้ถูกไหมไอ้นี่ก็จะเป็นรีลอยอีกตัวหนึ่ง ถ้าไอ้นี่ตีแล้วไอ้นี่ได้บัฟ เราก็จะหาวิธีลงมัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้
Here is using my favorite strategy.
ประเด็นคือแม่งมีเพิ่มมาอีกสองตัว
Winning!
อู้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 ปัก ทำไมไม่ตีตัวนี้ ยัง ยังมีโอกาสอีกทีนึง ยังมีโอกาสอีกทีนึง ไอ อืมแล้วตัวไหนได้บัฟไป ไอ้นี่ อืมทำไมไม่ตีตัวนี้อะลูก เริ่มเทิมเลยอ่ะ เริ่มเทิมเลย ตีลอย
That is exactly who I would have drafted.
จะได้ triple ไหมเนาะวันเนี้ย อืม ปีศาจ
Combo!
โอ้มาแล้ว base skill ดูดิ ดูดิ golden หมดทุกตัวเลย อะไรกันครับเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่เกินไปแล้ว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อื้อ เรียบร้อยสะใจไหมล่ะ สะใจไหมล่ะ เรียบร้อย ฮะ ทีนี้ก็ ไม่ต้องใช้ไอ้นี่แล้ว ไอ้นี่ไปได้
Incredible athleticism on display tonight.
งั้นเรา up tier เลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ย โจรหลัดสองตัว Why not Why not แบนต้องไปแล้วถูกไหม เราจะลงหนึ่งสองสามตัว ถ้าเราลงสามตัวมันจะเรียกสอง มันจะเรียก หนึ่ง มันจะเรียกนี่ตัวหนึ่ง เรียกนี่ตัวหนึ่ง แต่ว่าเราจะซื้อเพิ่ม เรา จะซื้อมาเพิ่ม
We are in the big leagues now, folks.
แล้วก่อนที่แบนจะไป เราจะขอกด skill เป็นครั้งสุดท้าย เก็กโคกและตัวเยอะขนาดนี้ ชิบหาย golden buddy ไม่มี buddy ถูกไหมเฮ้ยมีนี่ ไอ้นี่เป็น golden โอเค ผมทำดีที่สุดแล้วครับคุณสตาร์ค อู้จะได้ เออหวานแล้วไอ้นี่อยู่หลังไอ้นี่อ๋อไม่เป็นไรมันมันมันก๊อปไปก่อนถูกไหม โอเคไว้ เออเราก็เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า เอาสิ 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 อ้าว ตาย ลาก่อย แต่ไม่ได้อ่ะไม่ได้สเตตอ่ะ โอ้โนโนโน อย่างนี้ไม่ดี เอารีลอยไว้หน้าถ้าอย่างนั้นนะ พิษ ไอ้นี่ก๊อปเดลเทลแต่ไม่ก๊อปพิษถูกไหม ไอ้นี่ ต้องกด skill เพราะว่าเรามี golden ไอ้นี่ได้ถูกไหม ขายไอ้นี่ โอ้ต้องขายสองตัวถ้าเราจะ golden อืม อืม ลงพิษ ถือไม่อยากถือไอ้สองตัวนี้ไว้ในมือทำไงดี อ้าย เอื้อ
First place? You just can't make this stuff up.
อืม โอเค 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 nice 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 ให้เราได้กระทุ้งก่อน เฮ้ยไม่ได้กระทุ้ง ไม่ขวาขวา โอ้ถ้าได้ไอ้นั่นนะ <laughs> เป็นหมื่นเลยนะ ใจสั่นเลย เนี่ยคลิปมาเป็นหมื่นอย่างเงี้ย จบเลยนะ อืม ทำไมอ่ะทำไมนายทำแบบนี้กับเราอ่ะ แทนที่เราจะได้ Cleave เป็นหมื่นนะ นายก็ไม่ให้เรานะ แล้วตัวอะไรมันเรียก อ๋อ ไอ้ลูกกระจอกใช่ไหม ไม่ได้ดิ ไอ้นี่มันก็เรียกออกมาหลายตัวดิ เอ่อ ยังไงดิ ไอ้นี่อ่ะ ไอ้นี่แทน พิษ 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 ไอ้ โอ้ถ้าเมื่อกี้ได้หมื่นมาน้ำลงคีปนะ รู้เรื่องเลยนะ บอกได้คำเดียวเลยว่ารู้เรื่องเลย อยากได้ไอเนี่ย เอามาช่วยขออะ ก็ได้เนาะ ได้เลย แล้วใครไปอ่ะ เออว่ะ แล้วใครไปอ่ะ ก็ต้องหาไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเหรอ เหมือนเราจะพลาดได้นิดนึงปะ เพราะพิษเราเยอะอย่างนี้ถูกไหม ลงไอ้นี่อ่ะ พอมันตายปุ๊บมันโยนโล่ พอไอ้นี่ตายไอ้นี่โยนโล่อีกทีหนึ่ง
Except the mice.
มันก็อาจจะโยนให้ ใครก็ไม่รู้ เรื่อง unit เราเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะไม่ดีอ่ะ เหมือนจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้อ่ะ เราควรจะลงไอ้นี่มากกว่า เรามีพิษอยู่อีกตัวหนึ่งถูกไหม ไอ้นี่เคาะเสร็จ ไอ้นี่ต่ออย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่ได้อีก ไอ้นี่ต่อ ประมาณนี้ โอเค คือยังไง unit เราก็เยอะกว่าเยอะอะ แล้วตัวนี้มันก๊อป summon มาแบบ เทียบเลยนะ เออ อะ ตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นก็เอา ตัวนั้นก็เอา อุ้ย อุ้ย เอาสิ เอาสิ โอ้โห โอ้โห เอาสิ เอาสิ เฮ้ย เนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร แต่ชนะ ทำไมมันไม่ให้เรา ได้เจิดจรัสสักตาหนึ่งวะ <laughs> <laughs> หงุดหงิด โอกาสที่จะได้มีตั้งหลายรอบนะ อ่ะ อี